ทั้งหมดนี้ ไม่ต้องมีกิจของการทำสมาธิ ไม่ต้องสมาทาน ไม่ต้องทำพิธีกรรม ไม่ต้องไปอาราธนากรรมฐาน ลืมข้อมูลความรู้นี้ให้หมดสิ้น เราจะปฏิบัติบนพื้นฐานที่เกิดจากความเข้าใจ บุคคลผู้ปฏิบัติ จะเข้าสู่ความเป็นโสดาบันเขากำหนดอยู่ตรงที่ความเห็นที่ถูกต้อง ที่พระองค์ใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิคำว่าเห็นถูกต้องเนี่ยคือเห็นถูกต้องตามหลักแห่งความจริงที่เรียกว่าหลักสัจจะ จิตของพระโสดาบันจะมีอัธยาศัยสองชั้นคือชั้นของความรู้กับชั้นของความเห็น ท่านจะรู้ว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมดับไปเป็นธรรมดาอันนี้คือความรู้ในชั้นของความเห็นเห็น ขันธ์ห้ามิใช่ตน นะมันเป็นความเห็นที่ตรงกับหลักสัจจะความเห็นที่ถูกต้องนั้นเห็นอะไร ก็คือเห็นอริยสัจ คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุของทุกข์เห็นความดับของทุกข์ แล้วก็เห็นวิธีปฏิบัติเพื่อจะเข้าไปดับทุกข์ส่วนคำว่าเห็นทุกข์น่ะเห็นทุกข์ที่ไหน ก็คือเข้ามาเห็นที่ขันธ์ห้า นี่คือความเชื่อมโยงระหว่างความเห็นอันสมบูรณ์คือเห็นขันธ์ห้ามิใช่ตนกับความรู้อันสมบูรณ์คือรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาเพราะรู้ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดาจึงเกิดความเห็นอันสมบูรณ์คือทิฏฐิอันสมบูรณ์ขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ตัวตนขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวตนเพราะขันธ์ห้าคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นธรรมดาแล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ข้อปฏิบัติเป็นไปเพื่อความเป็นโสดาบันเนี่ยบอกกับพวกเราตรงๆเลยว่ามันไม่ได้ยากขอแค่เรามีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ได้ยากอย่าไปทำให้มันยากในความหมายที่เขากำกับไว้ว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องเห็นอะไรคือเห็นอริยสัจเห็นอริยสัจที่ไหนเห็นอยู่ที่ขันธ์ห้าคือกายกับใจฉะนั้นในขณะที่พระอาจารย์กำลังอธิบายเนี่ยพระอาจารย์จะพูดถึงขันธ์ห้าฉะนั้นขันธ์ห้าเนี่ยมันคือตัวชีวิตเราคำว่าตัวเราเนี่ยเราพูดถึงนามโดยใช้ภาษาสมมุติสื่อสารและบอกกำหนดหมายให้ทราบระหว่างกันและกันว่านี่คือตัวเราแต่โดยหลักสัจจะหรือหลักความจริงตัวตนของบุคคลผู้อยู่ในขันธ์ห้านี้มันไม่ได้มีฉะนั้นการพูดถึงคำว่าตัวเราเนี่ยอย่าเข้าใจคำว่าตัวเราไปเหมารวมเอาเป็นอันเดียวกันกับ ภาวะที่จิตมันประจักษ์แจ้งแล้วในความไม่ใช่ตัวเราเพราะมันจะเกิดความขัดแย้งว่าก็ไหนบอกว่าไม่ได้เห็นว่าเป็นตัวเราแต่ยังบอกว่านี่คือตัวเราอยู่เดี๋ยวภาษาโลกกับภาษาธรรมมันจะขัดกันแล้วมันจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นแยกให้ออกเพราะคำว่าภาษาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ชื่อตัวอย่างเช่นคำว่าแก้วเนี่ยคำว่าแก้วนี่เป็นภาษาก็เรียกว่าเป็นโลกสมัญญาโลกทั้งหลายเขากำหนดหมายรับรู้รับทราบกันน่ะรู้ว่าอันนี้คือแก้วแต่ตัวแก้วมันไม่มีตัวแก้วไม่มีอยู่จริงแต่เซรามิกที่ทำมาออกมาเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแก้วน้ำแต่คำว่าแก้วน้ำเป็นชื่อเรียกแต่ตัวแก้วน้ำในชื่อนั้นไม่มีแยกตัวนี้ให้ออกนะต้องแยกตัวนี้ให้ออกนะความเข้าใจขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องเข้าใจจิตเป็นชื่อเรียกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ตัวจิตไม่มีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมีแต่มีเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงเหมือนกับแก้วน้ำเนี่ยเพราะอะไรเพราะก่อนที่เซรามิกจะมาเป็นแบบนี้ ตัวเซรามิกมันก็ไม่มีมันมาจากดินน้ำไฟลมเข้าใจอย่างนี้นะต้องเข้าใจอย่างนี้ถ้าใครจะเข้าไปสู่ความเป็นโสดาบันความรู้นี้ต้องมีเพราะความรู้เนี่ยจะเข้าไปสู่วิถีของการแยกแยะด้วยปัญญาแห่งความรู้แจ้งปัญญาแห่งการแยกแยะเป็นคุณสมบัติที่จะสร้างความรู้ความเห็นที่ถูกต้อง หลักการนี้สำคัญที่สุดกว่าทุกเรื่องในการที่เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการที่จะดำเนินไปสู่ความเป็นพระโสดาบัน สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ในขันธ์ห้าคืออะไรสิ่งที่เรียกว่าเหตุให้เกิดทุกข์ในขันธ์ห้าคืออะไรสิ่งที่เป็นความดับไปของทุกข์ในขันธ์ห้าคืออะไรและสิ่งที่จะเป็นไปเพื่อการปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ในขันธ์ห้าคืออะไร วิธีการดำเนินคือการเข้าไปเรียนรู้คือ มองสิ่งนั้นให้ตรงกับความเป็นจริงตรงกับหลักสัจจะ สัจจะกำหนดไว้ว่าขันธ์ห้าคือทุกข์ ขันธ์ห้าคือทุกข์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวกายกับใจของเรา นะเมื่อกายกับใจของเราถูกสัจจะระบุไว้แล้วทุกๆตัวตนทุกๆขันธ์กำหนดไว้แล้วว่าสิ่งนี้คือทุกข์เราจะเอาสภาพชีวิตในตัวตนของเรานี่แหละมาเป็นตัวกำหนดสภาพชีวิตของเราเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกับสิ่งภายนอกอยู่คือเชื่อมโยงทางตาเชื่อมโยงทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจรูปที่เรามองเห็นเสียงที่เราได้ยินจมูกที่เราดมกลิ่นลิ้นที่เราลิ้มรสสิ่งที่มาสัมผัสกับกายหรืออารมณ์ที่มาปรากฏกับใจสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้เป็นทุกข์แต่เมื่อเกิดการเชื่อมโยงระหว่างชีวิตเรากับสิ่งภายนอกนั่นสิ่งภายนอกที่ไม่เป็นปัญหาพอมาสู่ในจิตใจเราที่ไม่มีความรู้มันเลยสร้างปัญหาขึ้นฉะนั้นเราจะสร้างความรู้ขึ้นจากภายในแล้วจะทำอย่างไรที่เราจะเกิดความรู้และไม่ก่อให้เกิดทุกข์มีวิธีง่ายที่สุดก็คือกลับมารู้ที่ตัวเองกลับมารู้ตัวเราตัวกายตัวใจพระอาจารย์จึงจะยกขันธ์ห้าคือตัวชีวิตพวกเราเนี่ยมาเป็นข้ออธิบายมาเป็นประเด็นในการที่จะทำให้เราเข้ามาสู่การปฏิบัติ คำว่าทุกข์ที่เป็นสัจจะเนี่ยมันคือความจริงที่มันจะต้องเป็น เราต้องบอกตัวเองให้ได้ว่านี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับเราไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงมันได้แต่เราสามารถเข้าไปจัดการแก้ไขและบรรเทามันบรรเทาทางใจกับบรรเทาทางกายไม่เหมือนกันหิวเรากินบรรเทาไปร้อนเราอาบน้ำบรรเทาไปง่วงนอนเรานอนหลับก็บรรเทาความง่วงไปเจ็บป่วยรักษาปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ก็กินยารักษาหายก็บรรเทาไปเดี๋ยวก็เป็นอีกนะเราก็บรรเทามันไปสังเกตหิวเรากินนี่คือการบรรเทามันแต่เราไม่สามารถกินทีเดียวแล้วให้หยุดหิวไปตลอดทั้งชีวิตไม่ได้ มันจึงมีวิธีการเข้าไปสู่การบรรเทา ทุกข์แท้นี้ต้องยอมรับแล้วก็บรรเทามันไป นะการบรรเทาทางกายเราบอกว่าเราหิวเรากินข้าวเราโอเคบรรเทามันแต่ถ้าว่าเวลาเรามีทุกข์ทางใจเนี่ยเราเศร้าโศกเสียใจพลัดพรากไม่ได้ดั่งใจหมายประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักคับแค้นใจเราจะบรรเทามันอย่างไรคือส่วนของนามธรรมนะวิธีการบรรเทาคืออย่าใช้ความอยากการใช้ความอยากไม่ใช่การบรรเทาเศร้าโศกไม่อยากให้เศร้าโศกเสียใจไม่อยากให้เสียใจ คับแค้นใจไม่อยากให้คับแค้นใจประสบกับสิ่งที่มันน่าขัดเคืองก็ไม่อยากจะประสบ สิ่งเหล่านี้เป็นความอยาก ความอยากได้ชื่อว่าเป็นสมุทัยสมุทัยคือเหตุที่จะทำให้เราเกิดความทุกข์ในเรื่องนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่มีวันหมดสิ้นแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไม่ได้ใช้ความอยากเราเรียนรู้สิ่งนั้นตามความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์สิ่งนั้นแหละคือทุกข์มันเป็นสัจจะ เราจะต้องไม่ปฏิเสธมันหากมีการปฏิเสธเมื่อไหร่จำไว้เลยว่านั่นเรากำลังจะเริ่มเข้าไปสร้างเหตุแห่งทุกข์ใหม่จากความทุกข์เดิมที่มันกำลังเกิดขึ้น เมื่อเรายอมรับขั้นพื้นฐานนี้แล้วจะขยับเข้ามาสู่การสร้างความรู้ในภายใน ขนาดความตายนี้ยังเป็นเรื่องธรรมดาเลยเราอย่าไปมองอย่างอื่นเลยว่าเป็นเรื่องผิดปกติ วิธีปฏิบัติโดยการเรียนรู้นะพระองค์ใช้คำว่าปริญญาคือรอบรู้หรือว่าเรียนรู้นั่นเองรู้รูปรู้การเกิดขึ้นของรูปรู้การดับไปของรูปแล้วก็รู้วิธีปฏิบัติต่อรูปความเกิดขึ้นของความทุกข์ที่เกิดขึ้นทางกายอย่างที่อธิบายตั้งแต่แรกคือแก่เจ็บตายความหิวความง่วงความร้อนความหนาวความเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งความไม่คงทนถาวรความแปรปรวนความไม่คงที่ความแตกสลายของร่างกายก็เป็นทุกขสัจจะแต่ถูกอธิบายสภาวธรรมนี้ผ่านคำว่าแก่เจ็บและตายสิ่งเหล่านี้พระองค์จึงย้ำย้ำซ้ำๆและบอกเราอยู่เสมอว่าแก่เป็นธรรมดาเจ็บเป็นธรรมดา ตายเป็นธรรมดาเมื่อความตายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับชีวิตมนุษย์อย่างอื่นก็ธรรมดาหมด จึงไม่มีเรื่องเลวร้ายเลยในโลกนี้มีแต่เรื่อง ความเป็นธรรมดา เมื่อรูปร่างกายแสดงอาการอะไรออกมานั่นคือแสดงออกมาตามภาวะแห่งความจริงโดยชั้นสัจจะรูปเป็นอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นตามความเป็นจริงของมัน เหตุเกิดของรูปกาย ก็คืออวิชชาตัณหาอุปทานกรรมทุกกิริยาแห่งการกระทำใดๆก็ตามที่ประกอบไปด้วยความไม่รู้ในกายสังขารว่ามันจะต้องมีทุกข์กรรมทั้งหมดจะเป็นกรรมภพที่กำหนดการเกิดในภพ มันจึงเกิดเป็นการสืบต่อวัฏฏะที่เราหาจุดสิ้นสุดของภาวะชีวิตนี้ไม่ได้ฉะนั้นหลักการทางพุทธศาสนาคือต้องสร้างความรู้เข้ามาเพื่อไม่ให้ตัณหามาเป็นตัวสร้างเหตุอุปทานการยึดก็จะไม่เกิดขึ้นกรรมใดๆที่กระทำทางกายวาจาใจจะไม่กำหนดภพหรือถ้าจะเป็นมันก็จะเป็นไปเพื่อดับภพไม่ได้เป็นไปเพื่อสืบต่อภพเมื่อเรารู้รูปแล้วเราก็ต้องรู้เหตุของมันเหตุคือความไม่รู้รูปตามความเป็นจริงสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมองจากภายในคือเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้คือเรื่องธรรมดาแล้วคำว่ารู้ความเป็นธรรมดานั้นยังไม่เพียงพอหรอก เอาพระอาจารย์ก็บอกว่ารู้ความเป็นธรรมดาแล้วก็จะละตัณหาได้ทำไมจะยังไม่เพียงพอ รู้ลึกเข้าไปอีกว่า กายรูปกายนี้คือดินคือน้ำคือไฟคือลมนั่นคือกระบวนการแห่งการพิจารณาร่างกาย6ขั้นตอน ที่เราจะต้องพิจารณาจนเกิดเป็นกระแสแห่งการรู้ว่า กายนี้คือดินน้ำไฟลมจริงๆ กายนี้คือดินน้ำไฟลมจริงๆรู้จริงๆคือรู้แจ้งประจักษ์จากภายใน ข้อแรกคือหนึ่งรู้รูปรู้จริงๆนะไม่ใช่รู้เพียงแค่อ่านตัวหนังสือแล้วรู้หรือได้ยินจากเสียงที่พระอาจารย์กำลังพูดว่าร่างกายคือดินน้ำไฟลมแล้วก็รู้แล้วอย่างนี้ไม่ใช่ปฏิบัติโดยการพิจารณาแยกร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมแล้วความรู้นี้จะไปดับความทุกข์ที่เกิดจากรูปกายที่มันจะนำมาซึ่งความทุกข์โดยอาศัยความไม่รู้นั้น หลายคนบอกว่าพิจารณาเป็นอย่างอื่นได้ไหมเช่นอสุภะพิจารณาเป็นซากศพพิจารณาได้แต่พระอาจารย์แนะนำการพิจารณาเป็นธาตุปัญหาที่พระอาจารย์เจอก็คือเวลาไปพิจารณาเป็นอสุภะเนี่ย คนจะเกิดผลข้างเคียงคือการเกิดความรังเกียจเพราะไปเห็นความน่าเกลียดของร่างกายตัวเองกินข้าวก็ไม่ได้รังเกียจคนนั้นรังเกียจคนนี้ว่าเป็นของสกปรกอันนี้คือผลข้างเคียงต้องตามไปแก้จิตแต่ถ้าเราพิจารณาลงไปสู่ความเป็นดินน้ำไฟลมมันจะไม่เกิดภาวะผลข้างเคียงอย่างนั้นนะมันคือความจริงที่เราจะได้เริ่มเข้าใจและเริ่มยอมรับกายสังขารเพราะที่สุดของกายเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือความจริงที่เราต้องรู้และยอมรับให้ได้นี่คือรู้รูปตามความเป็นจริงหรือในอีกความมุ่งหมายหนึ่งที่พระองค์ตรัสไว้คือเหตุเกิดของรูปก็คืออาหาร อาหารซึ่งมีอยู่สองอย่างก็คืออาหารอันเป็นคำข้าวแล้วก็อาหารคือลมหายใจเอาแล้วพระอาจารย์บอกว่าเหตุเกิดคืออวิชชาตัณหาอุปทานกรรมไม่ใช่เหรอใช่การบริโภคอาหารก็คือกรรมเราตักอาหารใส่ปากเนี่ยมันคือกรรมนะการที่เราหายใจนี่ก็คือกรรมนะทุกๆกิริยาแห่งการกินอาหารพระเจ้าจึงให้พิจารณาทุกคำข้าวไงพระภิกษุเนี่ยพิจารณาเลยว่าเราบริโภคอาหารเนี่ยไม่ได้บริโภคเพื่อบำรุงบำเรอกายแต่บริโภคเพื่อบรรเทาความหิวเท่านั้นเองบรรเทาความทุกข์อันอาศัยกายเกิดขึ้นแม้แต่ทั้งหายใจเราไม่รู้ว่าเราหายใจไปแต่ละครั้งเนี่ย มันเป็นการปรุงแต่งกายสังขารให้ดำรงอยู่หายใจเข้าก็ร่างกายจึงดำรงอยู่ได้หายใจออกร่างกายก็เสร็จสิ้นหมดไปดับไปจึงต้องหายใจเข้าไปใหม่ร่างกายจึงดับไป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  อย่างเงี้ย นั้นพระองค์ตัดอย่างเงี้ยเป็นการตัดในชั้นของการละเอียดมากคือสอนเรื่องรูปและการเกิดของรูปและการดับไปของรูปคือไม่บริโภคอาหารร่างกายก็ดับไม่มีลมหายใจร่างกายก็ดับอย่างเงี้ย ฉะนั้นทั้งพระองค์ตรัสสอนไว้และก็พระอาจารย์นำมาอธิบายเพื่อเป็นข้อปฏิบัติเสริมเนี่ยเราก็สามารถนำไปใช้เพื่อจะไปปฏิบัติได้เหมือนกัน จนกว่าความรู้ในด้านการเกิดดับนี้จะกระเทือนรู้ครบทั้ง5ขันธ์เมื่อไหร่นั่นคือโอกาสของจิตที่จะดำเนินเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน รู้จักเวทนาขันธ์คือเวทนาขันธ์มี3สุขบ้าง ทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง ซึ่งจะเกิดสลับกันไปสลับกันมานี่คือทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะจำไว้เลยว่าคือสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้สุขเกิดขึ้นดับไหมดับทุกข์เกิดขึ้นดับไหมดับบางคนบอกว่าตอนนี้มันยังไม่ดับเลยพระอาจารย์จะทำยังไงไม่ต้องไปทำอะไรไม่ทำอะไรยังไงมันทุกข์มากในใจเราไปทำมันก็ไม่ดับในความหมายของพระอาจารย์คืออยากจะไปดับมันเท่าไหร่มันก็ไม่ดับหรอกเพราะเวทนามันไม่ได้ดับตามใจอยากของเราถ้าเวทนามันดับตามใจอยากของคนเราได้แล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาปฏิบัติอะไรเลยนั่นหมายถึงว่าเราต้องเรียนรู้นี่คือเวทนา นี่คือการเกิดขึ้นของเวทนา นี่คือการตั้งอยู่ของเวทนามันยังไม่ดับก็รู้ว่าอ๋อเวทนากำลังปรุงแต่งจิตรู้อย่างนี้แหละจนกว่ามันจะดับเองเราต้องเห็นการเกิดการดับอย่างเงี้ยบ่อยๆก็ทราบว่าอ๋อแม้เราจะไม่ดับมันมันก็ดับเองอะไรก็ตามที่มันดับเองได้ด้วยตัวมันมันก็ไม่ต้องไปเข้าไปดับมันเพราะถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าไปดับมันมันจะเกิดเป็นกรรมกรรมกระทำตอบต่อเวทนาโดยความที่ไม่รู้ว่าเวทนาเกิดเองดับเองได้กรรมนั้นจะเป็นกรรมที่มีอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพคือกรรมภพนั่นเองอุปทานมาจากตัณหาคืออยากให้มันดับตัณหามาจากไหนมาจากความไม่รู้เพราะไม่รู้เวทนาว่ามันเป็นของเกิดเองดับเองเลยอยากเข้าไปดับมันตัณหาเลยเข้าครอบงำสืบต่อแห่งภพนั้นด้วยอำนาจแห่งตัณหานั้นได้ แล้วเราจะปฏิบัติต่อเวทนาโดยการรู้และเข้าใจว่า เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างไรนี่คือการเรียนรู้เวทนา เรียนรู้สัญญา ก็ไม่ต่างจากเวทนาเรื่องราวใดก็ตามที่ผุดเกิดขึ้นกับจิตเรื่องราวนั้นๆแม้เราจะไม่คิด มันผุดขึ้นเองจำไว้เลยว่านั่นคือระบบของสัญญาขันธ์ที่มันจำเอง ถ้าเวลาสัญญาขันธ์เกิดขึ้นเรารู้ว่านี่คือความจำความจำกำลังเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังเกิดความจำมันเป็นสัญญาขันธ์สัญญาขันธ์เป็นทุกขสัจจะเราก็จะไม่อยากจะเข้าไปดับมันเพราะมันเป็นทุกขสัจจะแต่ถ้าเราอยากเข้าไปดับมันเมื่อไหร่อยากนี้มาจากอวิชชาเพราะไม่รู้พอไม่รู้ปุ๊บความอยากนี้นำไปสู่อุปทานการยึดยึดก็เป็นกรรมภพกรรมภพนั้นก็ยังเป็นการสืบต่อแห่งภพอีกนั่นแหละเพราะไม่รู้ไงแต่ถ้าเรารู้อยู่มันจะไม่เกิดตัณหาอวิชชาก็ดับไปอุปทานไม่มีกรรมที่ทำอยู่ขณะนั้นเป็นอริยมรรคเรียกว่าวิธีปฏิบัติต่อสัญญาขันธ์มันเป็นมรรคมรรคมีหน้าที่เดียวคือดับภพ สังขารขันธ์เหมือนกันที่นี่แบบเดียวกันกับการเรียนรู้ของรูปเวทนาสัญญาสังขารขันธ์ก็เป็นทุกขสัจจะถ้าเรารู้จักสังขารขันธ์คือความคิดบางคนมีความคิดอยู่รอบโลกคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาจะแก้ยังไงพระอาจารย์วิธีของพระอาจารย์คือไม่ต้องแก้ แต่รู้ว่านี่คือสังขารขันธ์ นี่คือการเกิดขึ้นของสังขารขันธ์สังขารขันธ์กำลังปรุงแต่งจิตก็ให้มันรู้อย่างเนี้ยเพราะความรู้จะนำไปสู่การดับความไม่รู้เมื่อความรู้ไปดับความไม่รู้ตัณหาก็จะถูกดับเพราะตัณหาอาศัยความไม่รู้เป็นที่ตั้งอุปทานก็ที่อาศัยตัณหาเกิดก็จะดับกรรมภพที่เราจะไปกระทำต่อเรื่องนั้นๆด้วยสังขารขันธ์นั้นก็จะดับดับภพน่ะ เราจะดับภพเราดับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่รู้ขันธ์ห้า ตามความเป็นจริงวิญญาณขันธ์เหมือนกันถ้าเรารู้เรื่องของรูปรู้เรื่องของเวทนารู้เรื่องของสัญญารู้เรื่องของสังขารวิญญาณจะถูกรู้ไปด้วยเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้อย่างชัดเจน แจ่มแจ้งแล้วให้จับขันธ์ใดขันธ์หนึ่งในขันธ์ห้าเนี่ยจับเรื่องราวของขันธ์ใดขันธ์หนึ่งไว้แล้วดูเรื่องนั้นให้จริงๆจะสังขารขันธ์ก็ได้จะเวทนาขันธ์ก็ได้วิญญาณขันธ์ก็ได้แต่พระอาจารย์แนะนำให้ดูสัญญาขันธ์เรื่องการจำจับดูให้ดีเห็นสัญญาขันธ์เกิดขึ้นด้วยตัวสัญญาขันธ์เองและดับไปด้วยตัวของสัญญาขันธ์เองรู้การเกิดการดับการเกิดการดับการเกิดการดับอย่างนี้เรื่อยๆขันธ์เดียวเท่านั้นแต่การจะมาจับดูขันธ์ใดขันธ์หนึ่งให้มั่นคงต้องผ่านการเรียนรู้ขันธ์ห้าให้เข้าใจตามแนวอริยสัจให้ชัดเจนก่อน เวลามันเกิดความรู้ในขันธ์เดียวเนี่ยมันจะกระเทือนรู้ไปครบทั้ง5ขันธ์นั่นคือโอกาสของจิตที่จะดำเนินเข้าสู่ความเป็นพระโสดาบัน ความหวังในการดำเนินจิตเข้าสู่ความเป็นโสดาบันในชาตินี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และไม่เหลือวิสัย ตอนแรกเราอาจจะยังไม่ทันตอนดับก็ไม่เป็นไรแต่ให้เท่าทันต่อการเกิดก่อนถ้าเท่าทันต่อการเกิดทุกๆคราวจะเท่าทันต่อการดับเองเพราะฉะนั้นการรู้อย่างนี้แหละไม่จำเป็นต้องไปรู้ดับรู้เกิดก่อนอย่าไปสนใจการดับแต่ถ้าใครรู้เกิดและดับได้ดีก็ถือว่าดีมากแต่ถ้ายังไม่รู้การดับไม่เป็นไรอย่าเอามาเป็นปัญหารู้การเกิดเนี่ยให้เท่าทันเรื่อยๆการรู้การเกิดเท่าทันทุกๆคราวเรื่อยๆย้ำๆซ้ำๆ จะเห็นการดับเอง ธรรมชาติทุกอย่างเกิดดับอยู่แล้วรูปเกิดดับอยู่ตลอดเวลาหนึ่งการกระพริบตามันเกิดดับอยู่แล้วเรากระพริบตาหนึ่งครั้งเนี่ยมันเกิดดับไปแล้ว10ล้านครั้งโดยที่เซลล์เก่าดับไปเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาแทนเซลล์เก่าดับไปเซลล์ใหม่เกิดขึ้นมาแทนแน่นอนว่าวิสัยปกติของเราจะไปสามารถเห็นเซลล์เกิดดับเราเห็นไม่ได้แต่เรามองย้อนไปในอดีตได้ อดีตคือตั้งแต่เราเกิดเป็นเด็กจวบจนมาถึงปัจจุบันนี้เทียบเคียงเพื่อให้ทราบการเกิดการดับของกายสังขารคือรูปขันธ์ รูปกายเกิดดับ10ล้านครั้ง10ล้านครั้งนั่นคืออุปมาอุปไมยเปรียบเทียบเพื่อให้เกิดอนุโลมญาณเท่านั้นเองเมื่อรูปกายเกิดดับ10ล้านครั้งในด้านนามธรรมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยจะเกิดดับ100ล้านครั้งตอนหนึ่งการกระพริบตารวดเร็วมากถ้าเรามองจากโลกเนี่ยขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นก้อนเมฆนั่นคือรูปทรงที่เรามองเห็นแต่เราไม่เคยเห็นไอ้ยิบที่เกาะตัวกันอยู่แต่ถ้าเราไปมองใกล้ๆแล้วเราจะไม่เห็นเป็นก้อนเมฆแล้วเราจะเห็นเป็นเพียงแค่ละออง เวทนาเหมือนกัน มันเกิดดับเกิดดับยิบยิบยิบอยู่ตลอดเวลา เรามองเห็นแต่อารมณ์อาการเวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์แต่เราไม่เคยเห็นอันเกิดดับอยู่ข้างในยิบยิบยิบนั่นน่ะ มันก็เลย ลวงตาเราให้หลงเชื่อว่าเวทนาเนี่ยเป็นเราเราเป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเหมือนกันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน เรื่องทุกเรื่องที่ปรากฏผ่านสัญญาการจำเนี่ยเกิดดับอยู่ตลอดแต่เราไม่เคยเห็นไงดังนั้นการกำหนดรอบรู้เพื่อให้เห็นการเกิดดับว่าอันนี้คือสัญญาขันธ์เกิดขึ้นสัญญาขันธ์ตั้งอยู่มันยังไม่ดับก็รู้ว่าอ๋อมันกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกปรุงแต่งก็รู้ไปอย่างนี้แหละเดี๋ยวจะเห็นการดับทีหลังเมื่อเราเห็นการดับทีหลังแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดดับอย่างนี้พอมาเริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเกิดดับอย่างนี้ จับดูเกิดดับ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 มันจะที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 มันจะเกิดขึ้นความถี่ของจิตเข้าไปรับทราบการเกิดการดับที่ถี่ยิบแบบที่100 ล้านครั้งเนี่ยจิตจะเห็นจิตจะเห็นแต่เห็นจากการกำหนดรอบรู้แบบหยาบๆก่อนเห็นอย่างนี้ก่อนแต่เห็นอย่างนี้เรื่อยเข้าเรื่อยเข้าจะสั้นลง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 จนลงลึกลงไปเห็นถี่ยิบแบบเนี้ยเกิดดับแบบถี่ยิบนี่คือความอัศจรรย์ของการปฏิบัตินี่คือความอัศจรรย์ของการปฏิบัติที่ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยเห็นมันประจักษ์ชัดโดยที่ไม่มีอะไรมาหลอกตาลวงใจเราได้เลยว่าเวทนาขันธ์เกิดดับอย่างไรมันเกิดดับจริงๆเกิดดับอยู่ตลอดเวลามันเห็นจริงๆไม่ใช่เป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้มันเห็นได้พอเห็นอย่างนี้มากเข้าปุ๊บมันจะไปกระเทือนระบบไตรลักษณ์ในทางธรรมชาติคืออนิจจังทุกขังอนัตตาพอมันไปกระเทือนระบบไตรลักษณ์ในธรรมชาติเมื่อไหร่นั่นแหละ การตรัสรู้ธรรมก็จะเกิดขึ้นจิตจะกระจ่างจากภายในจะเกิดความรู้จากภายในพิจารณาแยกขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละขันธ์ทางด้านอารมณ์ที่มันปรากฏเกิดดับเกิดดับเกิดดับมันก็จะสร้างความรู้ในจิตว่าจิตไม่ใช่ตนรู้กายไม่ใช่ตนรู้จิตไม่ใช่ตนรู้สองอย่างนี้ไม่ใช่ตนกิเลสอันเป็นสักกายะวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสก็จะถูกทำลายไป นะให้เข้าใจอย่างนั้น ฉะนั้นหลักการที่พระอาจารย์สอนคือหลักการที่จะเป็นตัวกำหนดการตรัสรู้ธรรมการที่เรารู้จักอริยสัจสี่ในขันธ์ห้าคือหลักการวิธีการชี้ให้เราได้เห็นว่าเราควรจะดำเนินอย่างนี้พระอาจารย์จะตีแคบหลักการวิธีการแล้วก็ข้อดำเนินทั้งหมดลงมาเท่านี้เพื่อให้การดำเนินของเราเนี่ยมันชัดเจนขึ้นสติก็จะอยู่ตรงนี้ในข้อปฏิบัตินี้สมาธิก็อยู่ในข้อปฏิบัตินี้วิปัสสนาก็อยู่ในข้อปฏิบัตินี้ความรู้อื่นๆอันเป็นองค์โพชฌงค์ก็อยู่ในข้อปฏิบัติที่อธิบายมานี้ทั้งหมด ถ้าทำได้ถ้าปฏิบัติได้ความหวังในการดำเนินจิตเข้าสู่ความเป็นโสดาบันในชาตินี้มีโอกาสที่จะเป็นไปได้และไม่เหลือวิสัยอนุโมทนาที่ได้ทำตามที่ได้แนะนำแล้วก็ขอให้ได้เกิดความเจริญในพระรัตนตรัยเนี่ยงอกงามในพระศาสนานี้ต่อไป ก็ใช้เวลาในการอธิบายธรรมะในช่วงนี้แต่เพียงเท่านี้